ฮัลโหล เอายังไงต้องขอต้อนรับทั้งสองทีมครับทั้งหมูติดมันครับแล้วก็ลูกนายทุนครับวันนี้เล่น เป็นคู่เปิดสนามในวันอาทิตย์ครับ ก็ยังไงต้องขอกินเจดีทีนี้เพื่อใช้ครับสำหรับทั้งสองทีมครับ เมื่อวาน น่าจะไปไหว้พระไหว้เจ้าครับเป็นเลิกงามยามดีครับตรุษจีนครับ แล้วยิงเรียบร้อยเลยครับหมูติดมันครับ ตอนนี้ขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับ โอ้โหเมื่อสักครู่ครับเนี่ยผิดพลาดกันเองครับลูกนายทุน โอ้แล้วเจอเกมโต้เก่าของหมูติดมันเนี่ยคนเดียวกองหลัง3คนของลูกนายทุนเอาไม่อยู่เมื่อสักครู่ โอ้ต้องชมเลยครับเมื่อสักครู่นี่ยิงได้สมบูรณ์แบบจริงๆครับ โอ้เรียกว่าผู้รักษาประตูนี้แทบไม่ได้ขยับเลยครับเต็มๆครับเมื่อสักครู่ โอ้แล้วถือว่าเป็นประตูที่พวกเขารอคอยเลยครับสำหรับหมูติดมันครับเอาแล้วตอนนี้ขึ้นนำแล้ว1-0ครับ โอ้เกมเริ่มมาแค่นาทีเศษๆเองครับดูว่าหมูติดมันตอนนี้ขึ้นนำไปแล้วครับ ออฟจะวนหลบไม่ได้ตอนนี้อ้าวแล้วคืนไม่ดีจังหวะสุดท้ายล็อกเข้าซ้ายแล้วจังหวะสุดท้ายกรรมการเป่าให้ฟาวไปก่อนหน้านี้แล้วในจังหวะแรกครับ จังหวะที่ พยายามจะเสียบอลแล้วพยายามจะไปแย่งกลับมาเนี่ยหมูติดมันหน้าไปจิ้มเอาข้อเท้าของทางด้านลูกนายทุนครับ เสียเป็นฟรีคิกขึ้นมาก่อนครับก่อนที่จะ เป็นจังหวะต่อเนื่องครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาแล้วจังหวะสุดท้ายยังหม่งทิ้งออกไปได้ครับหมูติดมัน จากกลับมาแล้วจังหวะนี้ดูครับเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายหมูติดมัน เกม ให้กลับมาตรงกลางออฟโดนลุมสองแหวกกลับมาได้ตรงกลางเอาทะลุมา3คนแล้วขวางสนามมาทางขวาจับแล้วยิงลูกนี้ ติดแล้วก็โอ้โหดูว่ายังช่วยสกัดแล้วส่งทิ้งออกหลังไปเลยครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ โอ้โหเนี่ยต้องบอกว่าแถวสองเมื่อสักครู่เกือบจะได้เหมือนกันครับ ยังได้เป็นเตะมุมครับหมูติดมันย้อนกลับมาออฟ ปั๊มบอลกันแล้วกรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบไปเลยครับ กลับมาเป็นหมูติดมันครับให้ลูกนี้แม่ยังต้องกลับมาตั้งกันใหม่ครับ วันนี้ดูเหมือนผู้เล่นในแนวรุกของทางหมูติดมันครับก็ไม่มีหยองครับมีการขยับขยายครับ แล้วบังลูกนี้สวยครับหลุดออกข้างไปได้เป็นลูกทุ่มครับลูกนายทุนเล่นสั้นมาแล้วจะไปเองจังหวะสุดท้ายแม่กรรมการยังให้เป็นลูกทุ่มกับลูกนายทุนครับทางขวา ให้สั้นมาเว้นดูครับแต่งแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับแม่แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับลูกนายทุน นี่ครับจะ เป็นโอกาสแรกเลยครับเมื่อสักครู่ครับลูกนายทุนเนี่ยเริ่มเกมมานี่ยังแทบไม่มีโอกาสเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ได้ยิงแต่ก็ไม่ตรงกรอบครับ ไหลทะลุช่องมาแล้วจะสวนกลับจังหวะนี้แต่งยิงไกลก็เบาเกินไปครับแม่ โอ้เท่าที่กวาดสายตาดูวันนี้ก็ต้องบอกว่าลูกนายทุนครับ มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นครับ เนี่ยตัวผู้เล่นหลายๆคนนี่ไม่อยู่ในสนามครับแล้วก็จังหวะนี้คืนกลับมา ยิงด้วยซ้ายโอ้โหแม่เสาแรกยังปัดทิ้งเอาไว้ได้ครับผู้รักษาประตู โอ้โดนบังอยู่ด้วยเมื่อสักครู่แต่ว่าก็ยังทุบทิ้งออกไปครับยอมเสียเป็นลูกเตะมุมให้กับหมูติดมันทางด้านซ้ายครับ ที่ออฟไปเปิดเองแล้วยัดเสาแรกแม่เตะทิ้งออกมาจังหวะสอง หมูติดมันโอ้ให้ลูกนี้สั้นเกินไปแล้วโต้กลับมายิงไกลก็ไม่ตรงกรอบแต่ว่าผู้รักษาประตูต้องปัดทิ้งครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับสำหรับลูกนายทุนครับ เอาครับมาดูเตะมุมจังหวะนี้ลูกนายทุนทางด้านขวา corner kick ยัดมาเสาแรกเตะทิ้งออกมาได้แล้วจะสวนกลับครับหมูติดมัน ควบขึ้นมาทางซ้ายแล้วบอลไม่ออกด้วยแม่จังหวะนี้จะเสียบอลให้กับลูกนายทุนครับ โอ้แล้วก็ตี้ครับเลี้ยงบอลลูกนี้มันพันแข้งพันขาแล้วเสียให้กับหมูติดมันครับ ออฟ เปิดชันแลบเอ้าแล้วจังหวะสุดท้ายยังไม่เตะทิ้งครับย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับลูกนายทุน โอ้จะให้ขนาดเส้นลูกนี้ไม่ดีครับ ฉลับแล้วออกข้างครับ ดักกลับมาได้ครับลูกนายทุนเปลี่ยนแกนออกไปทางซ้ายทันหรือเปล่าจังหวะนี้น้ำหนักมันแรงไปหน่อยครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวา ทุ่มให้มาตรงกลางยังเก็บบอลได้ครับหมูติดมัน จะกระดกต่อลูกนี้จะให้ชาเอมไม่ดีครับดักกลับมาครับลูกนายทุน แต่ก็ยัง ลงมาช่วยสกัดทิ้งไว้ได้ครับ แล้วจังหวะนี้ยกเท้าสูงไปนิดหนึ่งครับ แล้ว กรรมการให้เป็นฟรีคิกครับ จังหวะเมื่อสักครู่ ผู้เล่นของลูกนายทุนก็คิดว่าให้เป็นลูกทุ่มครับแต่ว่ากรรมการก็ ย้อนกลับมาให้เป็นลูกฟรีคิกครับต้องเน้นแล้วสำหรับลูกนายทุนครับสกอร์พวกเขาตามหลังอยู่0-1ครับ ยังเวลายังเหลืออีกค่อนข้างเยอะแล้วฟรีคิกจังหวะนี้ยิงโอ้โหแม่ก้มหลบให้ครับ โอ้โหนิดเดียวเมื่อสักครู่นี้ผู้รักษาประตูต้องออกแรงเซฟเลยครับ ฟรีคิกเมื่อสักครู่ทำได้เยี่ยมแล้วแต่ว่านี่บอลสุดท้ายยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตู แล้วปัดทิ้งมาเอาแล้วจะสวนกลับก็หมูติดมัน แต่ไม่ผ่านจังหวะแรกออฟเก็บแล้วทางขวามีประคองอยู่เปลี่ยนได้แล้วตอนนี้ขวา3คนแล้วหมูติดมันโอ้โหแล้วไม่ทันครับจังหวะสุดท้ายช้าไปนิดนึงครับ โอ้ดูว่าจะเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกเนี่ยต้องพยายามทำให้เร็วกว่านี้เกม counter attack เนี่ยหลายๆครั้งกองหลังของลูกนายทุนดันขึ้นมาสูงนี่ต้องระวังเลยครับอันตรายครับ เปิดยัดมาแล้วแม่เสาแรกปักธงทิ้งเอาไว้ได้ครับยังไปลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับหมูติดมัน บังแล้วกระดกลูกนี้ ชะเอมออฟ โดนลุมสองยังวนกลับมาแล้วแม่สามคนครับโอ้จังหวะนี้ยังเตะแล้วฉลับออกข้างครับ ออฟย้อนกลับมาแล้วเก็บบอลลง โอ้โหจะหลบไปลูกนี้ลำบากครับโดนลุมสองสามคน แล้วเปลี่ยนแกนขึ้นมาสวยครับลูกนายทุนจังหวะนี้เอ้าแล้วล็อกหลบผ่านมาได้หนึ่งแต่ว่าแม่จังหวะสุดท้ายบอลมันลั่นไปนิดนึงครับ โอ้แล้วจังหวะนี้มาได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายอีกครับ ทุ่มลึกแล้วก็ จังหวะนี้เตะทิ้งออกไปได้ครับ ทุ่มเร็วมาแล้วก็ดูว่าวน เว้นแตะต่อแล้วเปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาทันหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหไม่ทันครับ จังหวะสุดท้ายครับ ถึงบอลยาวขึ้นมา ล็อกหลบแม่แล้วตู้ว่าจะไป3คนไม่ได้ครับชาเอมแต่ว่าแถว2ยังเป็นโอ้โหหมูติดมันเอาแล้วเสียบอลจังหวะนี้โดนโต้กลับมา3-3ครับ ดูครับหมูติดมันกับลูกนายทุนเปลี่ยนแกนไปซ้ายจับแล้วไปซ้ายสุดโอ้โหจังหวะนี้ดูเล่นยากไปนิดนึงครับเว้น แล้วจังหวะสุดท้ายเลี้ยงออกข้างไปเองครับโอ้โหดูจังหวะเมื่อเราคู่3-3น่าจะพยายามทำให้ได้ครับสำหรับหมูติดมันลูกนายทุนครับ โอ้จังหวะสุดท้ายเป็นเลี้ยงหลุดออกหลังเองแล้วไปทิ้งยาวขึ้นหน้ามาก่อนลึกเกินไปครับ แต่จังหวะนี้ไปจับบอลแล้วเสียบอลหลุดออกข้างครับ เราจะมีการขยับอีกคนครับด้านข้างสนามครับสำหรับหมูติดมันครับเอาแล้วเปลี่ยนคนแรกของเกมครับ ดูว่าเตะมุมจังหวะนี้ครับด้านซ้ายครับหมูติดมันพี่ออฟเปิดยัดโอ้โหเสาแรกปัดทิ้งออกมา เว้น เตะสกัดยังไม่พ้นอันตรายครับแม่แต่ว่าเบิ้ลจังหวะนี้ไม่แม่นครับหมูติดมัน ตรงทิ้งมาออฟเก็บบอลได้ โอ้ดูว่าโดนลุมอยู่2คนเปลี่ยนแกนโอ้โหแล้วจังหวะนี้บอลมันแรงไปนิดหนึ่งครับ กระดกต่อ เสยมาอีกทีหนึ่งดูว่ายังโดนลูกกลางอากาศกันอยู่ครับทั้งสองทีม ออฟ ขยับหลอกอยู่แล้วจ่ายไม่ผ่านครับจังหวะนี้แล้วจะดูว่าโดนสวนกลับมาลูกนายทุน โอ้โหตัวจ่ายไม่มีเหมือนกันเอาแล้วลื่นมาจังหวะนี้ โอ้ดูว่าบอลหาช่องอยู่แล้วยิงโอ้โหตรงกรอบด้วยแม่ดูคนเดียวนี่ กองหลังของหมูติดมันก็ต้อง4คนครับโอ้โหดูว่ายังยิงได้ครับแม่ก็ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตู มุมมันโดนปิดไปหมดแล้วจังหวะเมื่อสักครู่ แตะต่อมาแล้วโอ้โหล็อกหลบลูกนี้ไม่ผ่านครับ แล้วจังหวะนี้ก็ได้เป็น corner kick ทางด้านขวาโยนลึกไปเสาสองแล้วยังมงทิ้งออกมาเอามงตั้งแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับว่าได้วางด้วยเท้าขวาเต็มๆเลยครับ เปิดฉลับแล้วก็ออกข้างครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับลูกนายทุนมงเช็ดต่อสวยครับแล้วจังหวะนี้จับบอลแรกไม่ดี พี่ออฟไปยาวขึ้นมายังเป็นบอลของหมูติดมันครับตรงกลาง แล้วปั๊มบอลเอาชนะมาได้2คนจังหวะนี้เข้าซ้ายแล้วยิงเสาแรกโอ้โหยังล้มตัวไปปัดทิ้งได้นี่ถือเป็น super save เลยครับ จังหวะฝืนตัวเอาชนะผู้เล่นกองหลัง2คนมาได้ครับหมูติดมันเมื่อสักครู่ทำได้ดีเลยครับ โอ้จังหวะยิงตรงกรอบด้วยครับมันเกือบจะมุดเสาแรกอยู่แล้วนะผู้เสาตูยัง super save ครับ ไปมุมยกไปเสาสองเอ้าแล้วมาผู้เสาตูรับไม่ติดครับ ทุ่มเร็วเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้บอลฉลับนิดนึง ล็อกหลบเอ้าไม่ดีแล้วยิงโอ้โหไม่ได้แล้วยิงซ้ำหนึ่งก็ไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โหหมูติดมัน สองจังหวะซ้อนๆเลยครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี่ถือว่าส้มหล่นเลยไปแย่ง จากกองหลังมาได้ครับแม่ดูครับจังหวะยิงเนี่ยติดผู้รักษาประตูครับ โอ้โหยังไม่ได้ประตูที่2ครับหมูติดมันนำแค่1-0เท่านั้นครับโอกาสมีเยอะกว่า เปลี่ยนแกนโอ้โหแล้วให้จังหวะแรกไม่แม่นแต่ยังแก้ไขกันดีครับลูกนายทุน ล็อกหลบกลับไป แล้วต้องยังไงครับจังหวะนี้ต้องเปลี่ยนแกนกลับไปตั้งกันใหม่ทางด้านขวา จังหวะนี้กระดกมาแรงไปหน่อยครับ โดนบังแล้วก็เข้าซองผู้รักษาประตูครับโอ้ทุ่มเร็วลูกนี้ ได้ด้วยครับแล้วกระดกมาโอ้โหจังหวะสุดท้ายน้ำหนักแรงเกินไปครับหมูติดมัน เว้นมงเช็ดมาแล้วจะเช็ดต่อลูกนี้เอาแล้วบอลจังหวะสุดท้ายดีด ไม่ได้ครับโอ้โหประตูยัง super save แต่ที่เอาไว้ครั้งหนึ่ง แล้วจังหวะนี้กรรมการว่ายังไงครับเอาให้เป็นหมูติดมันได้ฟาวล์ครับ โอ้โหนี่จังหวะวันคู่เกือบจะได้เหมือนกันครับลูกนายทุนน่า กองหลังนี่มียังผิดพลาดกันอยู่ครับหมูติดมันเมื่อสักครู่ครับโอ้เกือบจะโดนเหมือนกันครับแม่ ยังโชคดีครับผู้รักษาประตูออกมาปิดมุมแล้วทำได้ดีครับมิดเลยครับเมื่อสักครู่รับไว้ได้ครับปัดทิ้งออกมาแล้วก็ช่วยกันสกัดทิ้งออกมาครับ บุดบิดจะเสียประตูเหมือนกันครับสำหรับหมูติดมันครับเนี่ยพวกเขามีโอกาสที่จะทำประตูที่2หลายต่อหลายครั้งครับก็ต้องพยายามทำให้ได้ครับ โอ้ถ้าเกิดนำแค่1-0แล้วลูกเกมมันก็จะกดดันตัวเองครับ เพราะถ้าพวกเขาเสียประตูกลับมาก็คือเกมจะกลับมาเสมอกันทันทีครับ ล็อกกลับมาแล้ว เปลี่ยนแกนกลับไปตั้งกันใหม่ที่เซนเตอร์ฮาล์ฟเลยครับ โอ้ให้เร็วลูกนี้ไม่แม่นแล้วโต้ขึ้นมาจะเอ็มล็อกไม่ผ่านครับตัวสุดท้ายครับ แล้วจะเปลี่ยนอีกคนครับสำหรับ หมูติดมันครับตอนนี้เปลี่ยนคนที่2แล้ว จับบอลแรกไม่ดีครับเว้นแล้วจังหวะนี้ กรรมการให้เป็นแฮนด์บอลครับจังหวะเมื่อสักครู่ เล่นเร็วมา จังหวะสุดท้ายดูว่าไปทางแคบแล้วจังหวะนี้ โอ้ให้มาได้แต่ก็ติดบล็อกแล้วจะสวนกลับได้หรือเปล่าจังหวะสุดท้ายให้มาก็ไม่ตรงเพื่อนอีกครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ยังแก้ไขได้สวยครับลูกนายทุนแล้วจะโต้กลับมา3 คนต่อ 4ครับยิงไกลฉลับแล้วมาเข้าซองผู้รักษาประตู ทุ่มเร็วแล้วก็ เก็บบอลแรกไม่ดีครับเอ็มจังหวะสุดท้ายก็โดนบังหลุดออกหลังไป ออกข้างครับแล้วไปลูกทุ่มครับโอ้ทุ่มขนานเส้นมาจังหวะนี้ยิงแล้วปุ๊บโอ้เสาแรกครับไม่ตรงกรอบครับ เนี่ยต้องพยายามหาจังหวะจบให้ได้ครับสำหรับลูกนายทุนครับตามหลังแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับ ขอแค่ประตูเดียวพวกเขาจะกลับสู่เกมทันทีครับเพราะฉะนั้นครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ลูกเกมแบบนี้ โอ้แล้วหม่งชนกันนิดนึงจังหวะสุดท้ายมาเบิ้ลกลับมาก็ไม่มีใครครับ ก็ต้องระมัดระวังด้วยครับจังหวะ 50-50 ครับสำหรับผู้เล่นทั้งสองทีม เป็นไปได้ก็ต้องพยายามเบรกด้วยครับ ให้ตามช่องมาตอนนี้ครับหมูติดมันโอ้โหดูครับโดนประกบติดต้องคืนกลับมา ออกส้นแล้วก็หลุดออกข้างไปเองครับแม่จังหวะนี้เข้าไปเพรสซิ่งได้ดีครับสำหรับลูกนายทุนครับ ขยับแล้วทุ่มมาขนาดเส้นลูกนี้ไปทิ้งแล้วยังไม่ไปไหนครับ บอลสุดท้ายยังเป็นของ ลูกนายทุนครับเป็นได้เป็นลูกทุ่มจากด้านซ้ายครับ เว้นขยับแล้วทุ่มลึกมาแล้วจังหวะนี้บอลตกแล้วไม่มีใครครับตรงนั้นโอ้โหนี่ไม่มีผู้เล่นของลูกนายทุนเลยครับเมื่อสักครู่ ถ้ามียืนอยู่ตรงนั้นสักคนหนึ่งมีโอกาสเลยครับเมื่อสักครู่บอลตกแล้ว ก็ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูก็ รับสบายครับ เล่นเร็วมาก็เก็บบอลลงไม่ได้ครับลูกนายทุน เนี่ยอย่างน้อยๆกองหน้าพวกเขาต้องเก็บบอลลงให้ได้ครับพยายามให้เพื่อนที่เติมขึ้นมาเนี่ยเล่นได้ครับ ถ้าเก็บบอลแรกไม่ได้เนี่ยผู้เล่นที่เติมขึ้นมาก็แทบจะหมดประโยชน์ไปเลยครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาตอนนี้อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ เคลียร์ทิ้งขึ้นมาก็ไม่มีอะไรครับ นาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ครับ แล้วก็จะทดเวลาบาดเจ็บออกไป1 นาทีแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ โอเว่นโอ้โหจังหวะนี้โดนลุมสองยังเปลี่ยนออกมาได้แล้วทางซ้าย ล็อกหลบแล้ว จังหวะนี้นี่นอนเข้าไปเล่นเลยครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์ทันทีครับเนี่ยต้องระวังครับจังหวะแบบนี้อาจจะโดนใบเหลืองได้ครับต้องระวังเลยครับ โอ้นี่อยู่ที่ดุลพินิจผู้ตัดสินล้วนๆเลยครับจังหวะแบบนี้เนี่ยเป็นไปได้อย่าไปเล่นครับแม่ผู้ตัดสินครับมีสิทธิ์จะแจกใบเหลืองได้ครับจังหวะเข้าไปสไลด์ครับ อย่างที่บอกครับไม่อนุญาตอยู่แล้วครับการเข้าสกัดบอลด้วยการสไลด์ครับ อาจจะโดนฟุตบอลก็จริงครับบางจังหวะแต่ต้องระวังครับ เปิดโอ้โหเหมือนจะเล่นลูกสูตรกันครับลูกนายทุนแล้วลูกนี้ทำได้ไม่ดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ1 นาทีเท่านั้นครับเกมในครึ่งเวลาแรกที่ออฟ โอ้โหจังหวะนี้ก็ทำบอลลั่นออกข้างไปเองครับ เอาแล้วโอ้โหดูว่าจะเอ็ม จะล็อกกลับไปจังหวะนี้แม่ ถ้าจะยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครับ โอ้เป็นเตะมุมเลยครับจังหวะนี้ เอ็มยกไปเสาสองแล้วยิงโอ้โหอีกแล้วพี่ออฟ ไม่ตรงกรอบก็แม่มีจังหวะวางเท้าวอลเล่วันนี้ 2-3 ครั้งแล้วในกรอบเขตโทษครับ ก็ยังไม่ตรงกรอบครับแม่
เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้เบิร์ดเลยเอา
ดูกับประตูแรกที่ได้เร็วค่อนข้างจะเร็วเนี่ย หลังจากนั้นนี่ก็แทบไม่มีจังหวะหวาดเสียว